ปั๊มยาแดงแป๊บ
ว่าวิ่งอยู่นะวิ่งอยู่นะอ่ะขวามือนะ
ข้างพี่มีตัวหนึ่ง
นี่อะไรวะไอ้เหี้ย
เรียกระเบิดใครวะ
มาพี่ ผมกลัวมีตัวอ้อมมาแน่เลย
มีตามเลย
อ้อมไอ้หมีข้างหลังหมีข้างหลังหมีข้างหลังไอ้หมีข้างหลัง
โอ้โหห่วยเอ้ย แม่ง
หัวข้างหลังข้างหลังพูดตั้งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
ยินพี่
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเพื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Choice ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต ที่สามารถผ่อนสูงสุดได้นานถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์เติมถูกเติมคุ้ม เติมไว พร้อมบริการเติมเกม 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop ที่เดียวเท่านั้น อย่าลืมเข้ามาเติมกันเยอะๆนะครับ
เฮ้ยโอ้โหหงายเลยกูมันขึ้นมาไง อ่ามาขึ้น เอาไว้ เอา <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเดินเป็นเพื่อนเล่นมันเลยเมื่อกี้นี้
เลยนะพี่
เออ
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
กูก็ไม่ได้ยิน ข้างล่างนะไอ้เบนระวัง
สี
ไอ้เด็กเวร
สงสัยพี่ทำบาปกับมันเยอะไว้เยอะอะ
เข้าหัวด้วย โอ้โหลูกกระสุนทองเลยนะ พี่ล็อกให้อยู่ล็อกขวาให้
สองตัว
ล็อกขวาให้
พี่
เจ็บมาก จะดีพี่ระเบิดวะ
หมดแล้วพี่ผมใช้หมดแล้ว
ช่วยน้องหน่อย
เจ็บหนึ่งพี่เจ็บหนึ่ง
ถึงไหมลงไหม
ไม่เจ็บเจ็บ
ไม่เหรอ
ตายพี่มันตายอยู่มันตายมันตาย
ล้มล้ม ตายเลยตายเลย
ผมเจ็บนะผมเจ็บ เมื่อกี้มันเห็นเอ้ยผมเห็นวิ่งตรงพี่เบนซ์เนี่ย
ร้านมาเพื่อน
รอแป๊บนึงกู reset ไอ้วิ่งก่อน
แล้วนี่
ออกไปทางไหน
เออ
ออกขวาด้วย เดโดนเหรอ
ไม่มีอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยกูล่วงเจ็บมากเจ็บมากสเดย์ คิดริมเลยกูเชี่ยสเดย์ล่วงไอเบน
หมด หมดไอ้เหี้ย
กูก็ล่วงเหรอ
ตายไปแล้ว
โอ้ยแม่กระสุนมันแรง ไอ้เหี้ยเออ
หมดแล้ว
ปืนเหี้ยอะไรวะ
เดียวกัน
กูยิงมันไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย บอดเลยนะ สวยเนาะของพี่
มันมีข้างหน้ามีข้างหน้าอีกไม่ใช่ตัวนี้นะ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวกระเป๋าเขียวตัวเดียวกันที่ไอ้เบนโดนยิงตายอ่ะ
หมดไง ไอ้เล่นฝั่งเดียวกันก่อน
เอ้ยเมื่อกี้โดนหลังเข้ามันลกหลังเข้าเมื่อกี้นี้ เย็ดแม่ ผู้หญิงไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้นี้
มันไม่เห็นหน้าจริงไม่ใช่เพียงสิ่งเพียง ไม่ใช่ เธอ
เป็นเกาะเป็นหมวกมันอะ ไอ้ที่สโมกด้วย ไว้นิ่งไว้ ไปมาแล้ว ไอ้ซ้าย ยิง มันไม่วิ่งทะลุสโมกอะ แล้วมันไม่ยิงมึงอะ
ยาแก้ปวดยาแก้ปวด ยาแก้ปวด
มันไม่ยิง
ตู้คอนเทนเนอร์เมื่อกี้มีปะเหมือนเห็นอะไรแวบๆไม่รู้เหมือนวิ่งไปทางซ้ายตู้คอนไม่ใช่ หรอซ้ายสุดอะ ตู้ซ้ายสุดเออทางนั้นอะ ใช่ฝั่งนี้นะฝั่งต้นไม้อะเออ น่ะนะ อย่ายิงอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงรอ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 โล่งๆ ไป นั่นแหละตัวเดียวนั่นแหละ เออแต่ปิงยังอยู่อะ
ไม่ออกใช่ไหมพี่
ไอตัวนั้นตายแล้วเหรอไอตัวที่ยิงกู
แล้วพี่ตอนพี่อายิงมัน
แต่ปืนกูมันต้องเก็บว่ะ ไอ้วันไอ้เหี้ยถ้าไม่ยิง มาจุดออกไว้ก่อนดิ ดูเวลาให้ อยู่ยังไม่ได้ดักอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ฟอร์ F16 อ่ะ ดักออกว่ะเป็นยังอยู่นี่ไงเนี่ย ไปที่จะไปตามได้ปะ ซ้าย บอด มาแน่ อันนี้มันข้างหน้าเนี่ย ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเหี้ยเร็ว ไอ้เหี้ยปิงยังอยู่เลย แต่ว่ามันดักของตรงนี้นะ เอามันดักตรงนี้ตรงนี้แหละหน้าตรงนี้ รอมันดัก เพื่อนกันอะมึงยิงตรงไหน หายแต่เพื่อนไม่ไกลอะ เออ เอาไปหมดแล้ว เจ็บกู ไอ้เบนเออเบนตายก็ไม่บอกกูทีแรก ปุ่มนั่งมันค้างอะกดปุ่มไม่ติดเกมแม่ง ตลกร้ายครับ นาที3 นาทีแล้วนะ มึงต้องไปแล้วไม่ไปไม่ทันแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหไอ้เหี้ยศพเกิดเลยหน้ามึงเลยนะ เออศพเกิดเลย แม่งเสือกนั่งดักกูไอ้เหี้ยปุ่มกูเสือกค้างพอดีไม่อาตายหมดแล้วไอ้เหี้ยตีนั้นตายหมดเลยศพอยู่ตรงไอ้อายิงมันตายประมาณ3 ตัวตอนนั้น ไปอาไป เรามาดูไอ้ศพที่มึงยิงนี่ปืนอะไรเนี่ย RPK หรือเปล่าหรือ M4 ไม่รู้ ไม่เหี้ย ทันนะ รีบรูดเลย รูดรีบไปโอ้โหเหี้ยศพบานเลยสัส
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย กูเป็นเหี้ยอะไรกูไม่ได้ออกเลยวะ
เดี๋ยวแม่
อยู่ในพุ่มว่าอ่ะดูดี
สวัสดีค่ะ
อยู่ตรงไหนวะไอ้สัตว์
ได้ค่ะ
ไม่โดนเนาะโดนไหม
มันสโมกเหรอวะ
มันสโมกใช่มันสโมกพี่ ความยาแดงแบบ
ว่าวิ่งอยู่นะวิ่งอยู่นะอ่ะขวามือนะ
เอาข้างพี่มีตัวหนึ่ง
เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
เรียกระเบิดใครวะ
มันพี่ ผมกลัวมีตัวอ้อมมาแน่เลย
มีตามเลย
อ้อมไอ้หมีข้างหลังหมีข้างหลังหมีข้างหลังไอ้หมีข้างหลัง
โอ้โหโวยเอ้ย แม่ง
โอ้ข้างหลังข้างหลังพูดตั้งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
อินพี่
ตามดิไอ้สัตว์ตามไปดิตามดิ
มาแล้วพี่ตัวหนึ่ง สโมกอีกลูกหนึ่งพี่ต้องสโมกอีกลูกหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้วเมื่อกี้
พันแผลดิเดี๋ยวก็น็อกตายห่า
หนูลำยา หมดยังวะ
วันนี้กูอะแต่เล่นปืนที่อะไรก็แตก
ไอ้เหี้ยนอนตาย
เดย์ไปคนแรกตลอดเลยไอ้เหี้ย
เออพี่เห็นเดวิ่งนำหน้าพี่ไปแป๊บเดียวอย่างเงี้ย ตาย
มันโดนสไนป์ไม่เหรอ
F110
เออตัวที่พี่ยิงอะ วิ่งเร็วดีมันตัวเปล่าไม่เร็วได้ไง ตัวเปล่ากับ มันตัวเปล่ากับไอ้นั่นอะกับปืนกระบอกเดียว
เอาไม้พี่โดยเฉพาะเลย ยาฟ้าเนี่ย เอาไม้ใครเลยเอาไม้พี่คนเดียวยาฟ้า
เฮียไม่เก็บอะไอ้เบนซ์เดี๋ยว
ไออาร์คนแบกของวันเนี้ยไอ้เหี้ย
เบื่อที่ไหนอ่ะ เย้
เบนซ์เอาไปแค่ปืนก็พอนะ เห็นไหม
เออ ปืนแล้วก็มีอะไรวะไม่มีอะไรแล้ว
ปั๊มยาแดงแล้วว่ะโอเค
แต่มันน่าจะมีตัวอยู่นะ
แท้
มีใช้กระสุนแล้ว
กระสุนเจาะห้าพี่
สวย
กับแปด
ไม่คนเหรอวะ
พี่คน
ไปไอ้พวกมึงอะออกมาแต่งเซตรอเลย
ไม่คนวะ
คน อะไรพี่
มาแล้ว ยิงมัน
แหละ
หวยไอ้กูว่าแล้ว
สุนเจาะห้ากูของแท้
เฮียเกือบตายครับ
ไม่ยิงมันอ่ะเดินมาหาพี่อาด้วยอะ
จนแบกของคนรวยเฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ย นี่อะไรสกาแต่ง
ไอ้เหี้ยกู ว่ากูก็เช็คแล้วนะกูซูมดูหมดแล้วนะไอ้เหี้ยแม่ง หลบอยู่หลังพุ่มไอ้สัส
เมื่อกี้ก็ตามมาไปติดๆแหละ
ทิ้งระยะนิดเดียวเองเมื่อกี้อะ ไอ้หมีใส่ให้ไม่หมียิงให้แล้วด้วยเมื่อกี้เนี้ยเหี้ย แต่กระสุนมัน
ซื้อผิดเลย
เสือกเด้งมาโดนหัวกูพอดีไงกูเลยตายเลย
เออ
พี่เหลือ5 นาทีแล้วนะ
เม็ดเดียวเลย
5 หรือ 6 นาทีแล้วนะ
เออพี่อ่านเลย5 นาทีนะพี่
เจอไง
ที ที30 วิ
เดี๋ยวก็ได้วิ่งลนลานแบบเมื่อกี้หรอกไอ้สัส
ไปขอยาไปก่อนแล้วกัน
เสร็จคนรวยกับเสร็จคนจน
โอ้ขอบคุณครับพี่ชาย